ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการพิมพ์สารบัญนะครับของเอกสารทางวิชาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยนะครับ หรือว่าโครงงาน มาดูวิธีนะครับและก็เทคนิคนะครับที่จะมาทำให้สารบัญของเราเนี่ยนะครับมีความสวยงามนะครับแล้วก็ง่าย อันดับแรกนะครับก็ตั้งค่าหน้ากระดาษอะไรให้เรียบร้อย จากนั้นนะครับคำว่าสารบัญก็ ตั้งมาตรงกลาง แล้วก็พิมพ์คำว่าสารบัญ อันนี้แล้วแต่เราจะปรับนะครับ ปรับเป็นรูปแบบ ตัวอักษรเท่าไหร่ก็อันนี้ก็ตามสบายนะครับ ตามรูปแบบที่เขากำหนดในงานเอกสารต่างๆ จากนั้นนะครับก็ จัด ทางด้านซ้าย อันนี้ก็เป็นเรื่องนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาก็จะเป็นคำว่าหน้า ตรงส่วนของคำว่าหน้านะครับ ให้เรามาปรับตรงนี้นะครับ ตรงแท็บ ที่เป็นตัว L ตัวนี้คล้ายตัว L เนี่ยนะครับ ให้เราปรับให้เป็น L กลับด้านอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาคลิกลงไป ตำแหน่งที่เราจะเอาหมายเลขหน้าแล้วก็คำว่าหน้านะครับไว้ สมมติผมเอาตำแหน่งนี้นะครับ จากนั้นท่านก็กดปุ่ม TAB นะครับ ปุ่มแท็บที่แป้นพิมพ์นะครับ กดครั้งเดียวนะครับ มันก็จะกระโดดมายังตำแหน่งที่เรา สร้างจุดแท็บเอาไว้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าหน้า จากนั้นก็พิมพ์ enter นะครับ กด enter เนื้อหาที่จะใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บทคัดย่อกิตติกรรมประกาศพวกนี้นะครับผมจะทำดูให้ดูคร่าวๆก่อน บทคัดย่อนะครับ แล้วก็พิมพ์เสร็จแล้วก็กดปุ่มแท็บไปได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรา enter ลงมาบรรทัดนี้ แท็บตัวนี้ก็จะตามมาด้วยนะครับ กดปุ่มแท็บไป สมมุติใส่หน้ากอไก่ enter นะครับ เห็นไหมแท็บก็จะไม่หายนะครับ ขั้นต่อไปนะครับก็เป็น กิตติกรรมประกาศนะครับ กดแท็บไปอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นขอไข่ อันนี้เราไม่ต้องไปกด Space Bar รัวๆนะครับ เนี่ยนะครับ สารบัญภาพ สมมุติต่อไปนะครับ เป็นคำว่าเรื่อง เนื้อเรื่องนะครับ เนี่ยนะครับบทที่1ขออภัยนะครับ เป็นบทที่1บทนำ แล้วก็ พิมพ์คำว่าบทที่1แล้วก็บทนำลงไป นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ใหม่นะครับ ให้เอาเคอร์เซอร์มาใส่บรรทัดนี้นะครับ แล้วก็ enter ลงไป แท็บถึงจะตามไปด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า บทที่ 1 บทนำนะครับ แล้วก็แท็บไปก็เป็นหน้าที่1นะครับ ต่อไป ก็ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับ อันนี้เราจะ สร้างแท็บขึ้นมาให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ให้เป็นย่อหน้าเข้ามา ถ้าเรากดแท็บไปเลย มันจะกระโดดมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาสร้างจุด mark แท็บให้ กับบรรทัดนี้ตรงนี้นะครับ ตรงประมาณเลข1แต่แท็บตรงนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก L กับด้านเนี่ยนะครับ ให้เป็นแท็บ L เหมือนเดิมนะครับ ก็คลิกไปเรื่อยๆนะครับ คลิกไปจนกว่ามันจะขึ้นแบบนี้ จากนั้นเราก็แท็บมา เอาประมาณไหนประมาณตัวนี้นะครับ แล้วก็แท็บเห็นไหมครับ มันก็จะมาตำแหน่งที่เรากำหนดไว้เลย หน้าที่เท่าไหร่ นะครับ ดูนะครับตำแหน่งด้านนี้นะครับ ถ้าเรากำหนดแท็บไว้มันจะตรงนะครับ ตรงด้านหลัง เรา enter ลงมาแท็บเขาก็จะตามมาด้วยเห็นไหมครับ จากนั้นก็ กดปุ่ม TAB นะครับ หรือว่าปุ่มแท็บที่แป้นพิมพ์นะครับ จากนั้นก็พิมพ์เนื้อหาลงไปวัตถุประสงค์แล้วก็ขอบเขตนะครับ ก็พิมพ์ใส่เลขหน้าลงไปนะครับ ขอบเขต นะครับ ก็ ค่อนข้างง่ายแล้วก็ตรงด้วยนะครับ ตัวเลขก็จะตรงด้วย ตัวอักษรก็ตรงนะครับ ต่อไปนะครับ แผนการดำเนินงานและก็ผลที่คาดว่าจะได้รับ เนี่ยนะครับ ก็พิมพ์ไปเรื่อย จากนั้นลองบทที่2เนี่ยนะครับ แล้วเรากดปุ่มแท็บนะครับ มันก็จะกระโดดมาตรงนี้แบบเนี่ยนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่แท็บนะครับ เราก็สามารถ ใส่แท็บให้ตรงกับตัวนี้ได้นะครับ เนี่ยครับให้ตรง จากนั้นนะครับที่2ก็จะเป็น หลักการนะครับ และก็ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับ หน้าที่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ เรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่1เกี่ยวกับอะไรนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตจุดๆไปนะครับ คอยดูตัวเลขนะครับที่เป็น2หลักนะครับเขาก็จะเรียงให้สวยนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติเราใส่เลขหลายหลักกว่านี้นะครับมันก็จะพิมพ์ให้สวยงามนะครับ ลองใส่เลขเยอะๆดูนะครับ100อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะเรียงมาตามลำดับ อันนี้สมมติเป็นสัก90 80 90ต่อไปบทที่3วิธีดำเนินการนะครับ จากนั้นนะครับเราก็แท็บไปเรื่อยๆเห็นไหมครับถ้าเรา enter ลงมาจากบรรทัดที่เรากำหนดค่าไว้แล้วนะครับกำหนดแท็บตัวนี้ไว้แล้ว แท็บตัวนี้นะครับก็จะติดตามบรรทัดที่เรา enter ลงมาทุกครั้งนะครับ ถ้าต้องการลบออกทำยังไงนะครับก็แค่ คลิกที่แท็บนะครับคลิกที่แท็บแล้วก็ดึงออกมาแค่นั้นเองดึงออกมาก็หายแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ในที่3วิธีดำเนิน เนี่ยนะครับ ตัวเลขสังเกตดูนะครับแท็บด้านหลังเราคลุมด้วยแท็บตัวนี้นะครับเนี่ยที่เป็นตัว L กับด้านหรือว่าเขาเรียกว่าแท็บขวาเนี่ยนะครับ มันก็จะเรียงลำดับตัวเลขแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะตรงกันนะครับอันไหนไม่ตรงมันก็จะขยับมาด้านหน้า อันนี้แถบซ้ายก็จะเป็นตัว L แบบนี้นะครับ เป็นตัวกำหนดนะครับตำแหน่งของแท็บที่เราจะให้มันเคลื่อนไปนะครับแท็บที่แป้นพิมพ์นะครับ อันนี้ก็เราก็จะได้ หน้าสารบัญนะครับประกอบเอกสารทาง วิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงงานนะครับงานวิจัยต่างๆก็สามารถใช้รูปแบบนี้นะครับก็จะค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็เรียงกันตรงนะครับดีกว่าเราไปใช้ spacebar เคาะนะครับเสียเวลาแล้วก็ งานไม่สวยด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่ มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ